สวัสดีครับ เราก็มาแวะกันที่ ไดโนเสาร์สีเวียงนะทุกคน ขั้นแรกเราก็ต้องมาจดทะเบียนกันนะทุกคน แล้วก็จดเสร็จแล้วนะทุกคน ต่อไปเราจะไปเที่ยวกันเลย ไป let's go ก็เดินเดินไปดูเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่า เราจะให้แชมป์เป็นตากล้องผมจะเดินนะทุกคน ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ นี่ครับที่โป่มมานะทุกคน เราจะไปเดินดูของสถานที่ของ ไดโนเสาร์สีเวียงนะทุกคน ไปกันเลย ไป ไปทุกคน อ่านะทุกคนโอ้โหแบบ ดีเกิน
สวยงาม สวยงามนะ
โอ้โหทุกคนตามมา
แจ๋ว
พอเดินทางเข้ามาใช่ไหมทุกคนมันก็จะมีนู่นครับไดโนเสาร์ครับผม ครับไดโนเสาร์ครับ นี่นะทุกคนแล้วก็เดินต่อครับผม แล้วครับสามารถเดินเข้าไปดูได้ครับตามมาทุกคน นี่นะทุกคน เป็นไดโนเสาร์ของ สายพันธุ์อะไรไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆผมเกิดไม่ทันครับผม เดินดูเลยครับ โอ้โห คือสวยมากครับรายละเอียดคือแบบดีมากเลยครับ
แซงไหม
ดีมากเลยครับโอ้โหไปเดินตามกันไปต่อ ตาม แล้วก็มีต้นมันจะเป็นต้นยุคโบราณหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจครับทุกคน
ใช่ครับต้นยุคโบราณ
ไปตามผมมา โอ้โห เราจะเดินรอบกันนะทุกคน โอ้โหแบบตัวใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ กำหัวผมได้เลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห นี่ตัวอะไรวะ ตัวใหญ่มาก ทุกคนดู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 มือดูมือครับดูดิ โอ้โหมันก็ใหญ่แบบ ไปส่วนตรงนี้จะมีจะเป็นแหล่งน้ำนะทุกคน จะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะทุกคน ก็จะมีอะไรมากมายมหาศาลเลยไปตามกันมา โอ้โห คือแบบว่าเป็นสวนสนุกไดโนเสาร์โอ้โหอลังการงานสร้างเลย ดูเลยทุกคน โอ้โหถึงแล้วทุกคน ไดโนเสาร์สีเวียงโอ้โหอลังการมาก เราสามารถไปดู
ฝนตกน้ำท่วม
เราสามารถเอา เราสามารถเอาตังไปหยอดใส่แล้วมันก็ร้องได้นะทุกคน
ตัวนี้
นี่ครับ โอ้โหสวยมากเลยทุกคน นี่ก็คือแชมป์เราครับที่เป็นตากล้องนะทุกคน ไปครับเดินกันต่อครับผมโอ้โห นี่นะทุกคนเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะที่จริงตรงนี้เป็นน้ำตกนะทุกคนแต่ว่า มันไม่ตกแล้วครับเพราะว่าน้ำมันไม่เพียงพอ แล้วก็เลย เดินรอบไปเรื่อยๆโอ้โหมีมีแอบดูนะทุกคน เดี๋ยวมันแอบดูเราด้วย มันจะกินเรานะทุกคน เราเดินต่อครับทุกคนไปดูไปดูกันต่อนะ เอฟ ซี ดูเลยครับว่าเออ ต่อไปมีอะไรมา โอ้โหทุกคนใครมาก็แนะนำนะครับใครมาอำเภอเวียงเก่าแนะนำสถานที่ตรงนี้นะครับ ไดโนเสาร์สีเวียง
จังจังหวัดอะไร
จังหวัดขอนแก่นครับผมมาดูเลยครับโอ้โหแบบอลังการงานสร้างมาก มีที่เล่นสวย หลายอย่างมากมายครับมาดูกันเลยครับผม นี่ครับ มีป้ายคำเตือนครับผม ห้ามห้อยโหนไดโนเสาร์ โอเคครับบ๊ายบาย ไปทุกคน เราไปเดินดูสถานที่ที่เขาไปถ่ายรูปกันครับ โอ้โห สวยมากทุกคนถ้าใครได้มา ลองมาเล่นดูนะโอ้โหสวยจริงๆครับ
เขาไม่ให้เล่นเขาไม่ให้เล่น
ดูสิทุกคน โอ้โหดอกไม้คือสวยมากครับ ไปดูกันครับทุกคน
เขาไม่ให้
นี่ครับ แล้วก็เป็นไดโนเสาร์หลายๆหลากหลายสายพันธุ์ครับผม แล้วก็มีสระน้ำธรรมชาติที่ห้ามตกปลาครับ นี่ครับห้ามตกปลาเป็นเด็ดขาด มันมีหลากหลายมากเลยไดโนเสาร์ แล้วก็มี คำศัพท์เอ้ยไม่ใช่คำศัพท์ เป็นคำที่อธิบายว่าไดโนเสาร์ยุคนี้เกิดจากที่ไหน ค้นพบตรงไหนมีความยาวเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่อายุกี่ปี สามารถดูกันได้นะทุกคน ก็สามารถมา
สามสามร้อยล้านปี
มาสามมาสามารถมาเที่ยวได้นะทุกคนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเวียงเก่านะทุกคน สถานที่ก็คือ ไดโนเสาร์สีเวียงนะทุกคนโอ้โห โอ้โหตัวนั้นกำลังจับปลาเลยทุกคนโอ้โหแบบ เฮ้ยน่ามาน่ามาเที่ยวมากเลยทุกคน โอ้โหสิ เขาจับปลาอยู่นะทุกคน ปลาอะไรวะ ปลาทูเน่า ปลาทูเน่าหรือเปล่า
ปลาทูปลาทูธรรมดา
ใช่ไหมปลาปลาทูเน่าหรือเปล่า โอ้โหทุกคนแบบ ตัวใหญ่มาก มีตรงให้ถ่ายรูปด้วยนะทุกคนตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งชมวิวครับ นี่ที่นั่งชมวิวกับไดโนเสาร์นี่ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นหลอดไฟไว้ส่องแสงสว่างตอนกลางคืน เนี่ยทุกคน ตอน นี่ทุกคนก็จะเป็นป้ายหลากหลายสายพันธุ์ที่เราต้อง มาศึกษากันได้นะทุกคน เนี่ยทุกคนเดินกันต่อครับ ที่จริงมันกว้างกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าเราเราอาจจะ ไปได้แค่นี้แล้วเราก็จะไป สระหนองคูกันต่อนะทุกคนอยู่ จังหวัดขอนแก่นอำเภอเวียงเก่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางลอดนะทุกคน โอ้โห
ทางน้ำ
ดีมากเลยทุกคนดูดิ ไดโนเสาร์ตรงโอ้ดีมากเลยทุกคนแนะนำให้มาเที่ยวนะทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านห้ามพลาดเลย ต้องมาเที่ยวแล้วล่ะครับดูสิ
ใคร ใครมาบ้าน ตอนปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ให้มาให้แนะนำมาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเป็นจุดสถานที่ที่จะถ่ายรูปอะไรได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ดูดิ ใช่ครับขอบคุณครับ เนี่ยทุกคน ตากล้องแล้วก็เสนอความคิดเห็นที่ดีที่สุดเลยนะทุกคนแล้วก็เดินกันต่อโอ้โหต้นนี้ตัวใหญ่มากทุกคน
นี่ครับนี่ครับ
โอ้โหต้นต้นไม้แบบ
ไม้ สวยมากครับ
สวยมากครับทุกคนถ้าใครมาต้องแวะถ่ายรูปด้วยนะครับ
ถ้าใส่น้ำหอมนี่หอมมากเลยนะครับ
ดูนะครับทุกคน
ใช่ไหมครับ
นะทุกคนแล้วก็มาถึงตรงนี้
นี่ครับมีดอกบัวด้วยนะครับ
ใช่ครับทุกคนโอ้โหสวยมากทุกคน
สวยแต่ว่ามีหญ้านะครับ
ก็จะเดินกันไปต่อนะทุกคน มันก็จะเป็น อะไรไม่รู้ครับผมไม่รู้เหมือนกัน มันก็จะเป็น
เป็นลาน
เป็นลานหลายๆอย่างนะครับทุกคน นี่ครับตรงที่เราสามารถเอาเอาเหรียญหยอดใส่แล้วมันจะร้องได้นะทุกคน
แต่เขาไม่ให้เข้าไปแล้ว
เราจะเดิน แต่เขาไม่หยอดแล้วไง ช่วงนี้เขาไม่หยอดแล้วแต่ว่าถ้าทุกคนมา มาแล้วอาจจะได้หยอดนะครับทุกคนที่จริงมีน้ำตกนะครับนี่ นี่ครับตรงที่ใส่เหรียญ ใส่เหรียญแล้วเขาจะร้องได้นะทุกคนเราสามารถหยอดใส่ได้เลยนะ แต่กล้องอย่าไปใกล้มันจะตกน้ำ เนี่ยทุกคนทุกตัวจะร้องแล้วขยับได้หมดเลยนะทุกคนดู เดี๋ยวผมลืมเอาเหรียญมานะทุกคนเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะทุกคน โอ้โหคือแบบว่าดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวทีนี้ก็ไปเรื่อยๆเลยครับเราเดินกันไปต่อเลย
อู้มีเท้าด้วย
เนี่ยนะ มีรอยเท้าด้วยนะทุกคน โอ้โห
รอยเท้า
รอยเท้าไดโนเสาร์นะทุกคน
ใหญ่มาก
คือใหญ่ใหญ่กว่ามือผมอีกอะ
นะครับ
ก็สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับ รอติดตามตอนต่อไปว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามที่ผมฮาด้วยนะครับกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไป
ป่านนั้น